สวัสดีครับ เกษตรกรผู้ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม สมาชิกจุลไหมไทยที่รักทุกคน ช่วงนี้เป็นช่วงต้นเดือนพฤษภาคม ปี 2566 นะครับ นะช่วงนี้เป็นช่วงที่พวกเราเนี่ยค่อนข้างยุ่งกันนะครับ เพราะเป็นช่วงเริ่มต้นงานเกษตรหลาย ๆ อย่าง วันนี้ผมต้องขอขอบคุณพวกเราทุก ๆ คนมากเลยนะครับ ที่มาร่วมประชุมส่งเสริมสัญจร สำหรับวันนี้สิ่งที่ผมจะมาทำมี 3 อย่างด้วยกันครับ 1. แจ้ง 2. ประกาศ 3. ตอบ ส่วนแจ้งอะไร ประกาศอะไร และตอบอะไร มารับฟังกันเลยครับ ข้อ 1 แจ้ง วันนี้ผมอยากจะมาแจ้งข่าวดี ข่าวด่วน และผมคิดว่าเป็นข่าวใหญ่ที่พวกเราหลาย ๆ คนเฝ้ารอคอยกัน นั่นก็คือการปรับขึ้นราคารังไหมครั้งใหญ่ ช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ต้นทุนการผลิตรวมถึงค่าครองชีพของเกษตรกรเนี่ยปรับสูงขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง ประกอบกับช่วงที่ผ่านมาตลาดเส้นไหมและรังไหมก็ดีขึ้นมาเรื่อยๆ ทั้งช่วงก่อนโควิดก็ดีอยู่แล้ว ช่วงโควิดเราก็ไม่ได้รับผลกระทบอะไร และโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหลังโควิด สถานการณ์เนี่ยตลาดดีมากๆเลยครับ ดังนั้นจุลไหมไทยจึงได้ตัดสินใจปรับราคารังไหมครั้งใหญ่ โดยปรับราคารังไหมทุกประเภท มีผลตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคม 2566 เป็นต้นไป โดยมีรายละเอียดดังนี้ รังดีเราจะใช้ตารางรับซื้อ 250 บาทต่อกิโล ที่เปอร์เซ็นต์เปลือกรัง 20% ซึ่งเท่ากับเปอร์เซ็นต์ละ 12 บาท 50 สตางค์ หมายความว่าถ้าใครที่ได้เปอร์เซ็นต์เปลือกรัง 20% เป๊ะ จะได้ราคา 250 บาทต่อกิโล และถ้าเพิ่มขึ้นหรือลดลงกว่านี้ จะเพิ่มขึ้นหรือลดลงเปอร์เซ็นต์ละ 12 บาท 50 สตางค์ และจะมีการประกันราคาขั้นต่ำของรังดีอยู่ที่กิโลกรัมละ 200 บาทต่อกิโล แต่ไม่มีการกำหนดเพดานรับซื้อสูงสุด ซึ่งหมายความว่าถ้าเกษตรกรสามารถผลิตรังไหมที่เปอร์เซ็นต์เปลือกรังสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ก็จะได้ราคาสูงขึ้นไปเรื่อยๆ ยกตัวอย่างอย่างเช่น ถ้าเกษตรกรสามารถผลิตรังไหมที่เปอร์เซ็นต์เปลือกรัง 24% ก็จะได้ราคาถึง 300 บาทต่อกิโล และยังไม่หยุดเท่านั้นนะครับ ถ้ามากกว่า 24% ก็ยังสูงขึ้นไปเรื่อยๆอีก เปอร์เซ็นต์ละ 12 บาท 50 สตางค์ ส่วนรังเสีย รังดีหลังจ่อ และรังแฝด ราคาเท่ากันกิโลกรัมละ 140 บาท แต่ขอให้เกษตรกรแยกถุงมาด้วยนะครับ ส่วนลังบางกิโลกรัมละ 25 บาทครับ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าการปรับขึ้นราคารังไหมครั้งใหญ่นี้ คงจะเป็นที่ถูกใจและพอใจของเกษตรกรทุกๆคน อย่างไรก็ดี ในวันนี้จุลไหมไทยขอแจ้งหยุดโครงการยิ่งเลี้ยงมากยิ่งได้มาก โดยงวดสุดท้ายที่จะมีการจ่ายคืองวดจ่ายเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นผลการเลี้ยงของเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม ส่วนงวดจ่ายของเดือนกรกฎาคมจะไม่มีการจ่ายนะครับ เพราะจะไปใช้การปรับขึ้นราคาครั้งใหญ่แทน ซึ่งเกษตรกรจะได้ประโยชน์มากกว่าครับ ข้อที่ 2 ประกาศ วันนี้ผมอยากจะมาประกาศว่านี่คือยุคทองของอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอย่างแท้จริง ด้วยเหตุผล 3 ประการด้วยกันครับ เหตุผลที่ 1 ราคาที่จุลไหมไทยจะปรับขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมเป็นต้นไป เป็นการปรับขึ้นราคาที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์ และจุลไหมไทยยังเชื่อว่าราคารังไหมยังไปไกลได้มากกว่านี้อีก ด้วยข้อเท็จจริงที่ว่าผู้ผลิตไหมรายใหญ่ที่สุดของโลกคือประเทศจีน มีการลดการผลิตลงอย่างต่อเนื่อง และไม่มีทางที่จะกลับไปผลิตมากเหมือนเดิมได้ จึงทำให้เกิดการขาดแคลนรังไหมและเส้นไหมทั่วโลก เรื่องนี้ไม่ใช่เพิ่งเกิดวันนี้นะครับ แต่ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเป็นเวลา 10 ปีแล้ว และจะเกิดขึ้นไปในอนาคตด้วย เหตุผลที่ 2 ปี 2566 จุลไหมไทยได้มุ่งเน้นการแก้ปัญหาที่ซ้ำซากจำเจของอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ยกตัวอย่างเช่น ในช่วงต้นฤดูฝนอย่างในปัจจุบัน เรามักจะเจอปัญหาสารเคมีจากพืชข้างเคียง ตอนนี้เรามีเทคนิคการล้างสารเคมีที่ปนมาในใบหม่อน เพื่อลดผลกระทบผ่อนหนักให้เป็นเบา หรือถ้าเกิดโดนเบาๆก็ไม่มีผลกระทบเลย หรือช่วงฤดูหนาว สวนหม่อนมักจะเจอปัญหาราสนิม ตอนนี้เราก็มีเทคนิคการใช้เชื้อชีวพันธุ์ BS เพื่อแก้ปัญหาราสนิมอย่างได้ผล หรือช่วงฤดูแล้ง ซึ่งมักจะมีปัญหาแมลงทำลายสวนหม่อน เรามีการแนะนำให้ใช้ไวท์ออยล์เพื่อป้องกันกำจัดแมลงอย่างได้ผล และถ้าจะให้ดีไวท์ออยล์นี้จะต้องใช้ร่วมกับไคโตซานและปุ๋ยทางใบ โดยเรียกรวมกันว่ายาชุด ซึ่งยาชุดนี้แนะนำให้ใช้ได้ทั้งปี เพื่อป้องกันและกำจัดแมลงและบำรุงสวนหม่อนให้มีคุณภาพ ดังนั้นจะเห็นว่าปัญหาต่างๆของอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมที่เคยเป็นอุปสรรคของเกษตรกร เดี๋ยวนี้จุลไหมไทยมีทางออกให้กับพวกเราแล้วครับ อย่างไรก็ดี เรื่องนี้เป็นเรื่องใหม่ ผมขอฝากให้เกษตรกร โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้แทนเกษตรกรได้ศึกษาและนำไปปฏิบัติจริง เพื่อให้ได้ผลการเลี้ยงที่ดียิ่งขึ้น เหตุผลที่ 3 รูปแบบการทำอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม รูปแบบใหม่ แบบกองทัพมด ที่ผ่านมาเวลาที่เกษตรกรจะเข้ามาเป็นสมาชิกจุลไหมไทย จะเข้ามาทำอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม เรามีเงื่อนไขว่าจะต้องมีพื้นที่สวนหม่อนอย่างน้อย 6 ไร่ และจะต้องมีเงินลงทุนสร้างโรงเรือน รวมถึงอุปกรณ์ประมาณ 200,000 ถึง 300,000 บาทต่อราย ซึ่งเป็นเงินลงทุนที่ค่อนข้างสูง สิ่งนี้เป็นการตัดโอกาสสำหรับเกษตรกรหลายๆคนที่จะเข้าสู่อาชีพนี้ แต่ตอนนี้จุลไหมไทยมีรูปแบบการส่งเสริมแบบใหม่ ที่เรียกว่าแบบกองทัพมด คือมีสวนหม่อนแค่ 400 ต้น ที่กำหนดเป็นจำนวนต้นไม่ได้กำหนดเป็นจำนวนไร่หรือจำนวนพื้นที่ เพราะ 400 ต้นนี้สามารถไปปลูกแบบหัวไร่ปลายนาหรือริมรั้วก็ได้ ขอให้รวมกันทั้งหมดให้ได้ 400 ต้นขึ้นไป 400 ต้นนี้ถ้าดูแลดีๆ เกษตรกรจะเลี้ยงไหมได้ทุกเดือน เดือนละอย่างน้อย 25 สตางค์ มีรายได้รายเดือนอยู่ที่ 3,000 ถึง 4,000 บาททุกๆเดือน และเนื่องจากเลี้ยงแค่ 25 สตางค์จึงไม่มีความจำเป็นที่จะต้องสร้างโรงเรือนเสียเงินจำนวนมาก แต่สามารถเลี้ยงในบ้าน ทำเป็นตู้เลี้ยงไหม ทำเป็นลิ้นชักเลี้ยงไหมได้ เงินลงทุนทั้งหมดรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆ รวมถึงจอด้วยนะครับ จะใช้แค่ประมาณ 5,000 ไม่เกิน 10,000 บาทต่อรายเท่านั้นเอง เลี้ยงไหมได้ทุกเดือน เดือนละ 3,000 ถึง 4,000 บาท ลงทุนแค่ 5,000 ถึง 10,000 บาท นี่หมายความว่าแค่ 3 เดือนถึง 5 เดือนก็คืนทุนได้แล้ว การส่งเสริมรูปแบบกองทัพบกนี้ จะทำให้เกษตรกรที่สนใจในอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม สามารถเข้าสู่อาชีพนี้อย่างง่ายดายยิ่งขึ้นมาก มีรายได้เป็นรายเดือน โดยไม่จำเป็นต้องไปเป็นหนี้นอกระบบ และผมเชื่อว่าหลายๆรายเมื่อมาเป็นกองทัพมดของเราได้ 1-2 ปี ก็จะสามารถสะสมเงินสะสมประสบการณ์ และอัปเกรดตัวเองขึ้นไปเป็นเกษตรกรที่เต็มรูปแบบ มีรายได้ทุกเดือน เดือนละหลายหมื่นบาท อย่างเช่นพวกเราได้ครับ จากเหตุผลทั้ง 3 ข้อนี้ ผมจึงขอประกาศและยืนยันกับพวกเราได้ว่า นี่เป็นยุคทองของอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอย่างแท้จริง ผมขอให้พวกเรามีความมั่นใจในอาชีพ มั่นใจในจุลไหมไทย และพวกเราสามารถที่จะเชิญชวนญาติญาติ หรือเพื่อนเพื่อนบ้าน เข้ามาเลี้ยงไหมกับจุลไหมไทย เพื่อความอบอุ่น และความมั่นคงในอาชีพของพวกเราได้ครับ ข้อที่ 3 ตอบ วันนี้ผมอยากจะมาตอบคำถามคาใจของเกษตรกรไทย ผมและทีมส่งเสริมได้ลองมาคิดดูนะครับว่าตอนนี้น่าจะมีคำถามในใจของเกษตรกรเนี่ยอะไรบ้าง และเราก็สรุปได้ 2 ข้อใหญ่ ๆ ด้วยกัน มาลองฟังกันดูนะครับว่า 2 ข้อนี้จะตรงใจพวกเรามากน้อยขนาดไหน คำถามข้อที่ 1 ครับ ราคา 250 บาทนี้จะอยู่อีกนานไหม คำตอบของคำถามข้อนี้อยู่ที่ปัจจัย 2 ข้อด้วยกันครับ คือตลาดรังไหมและปริมาณรังไหมเข้าโรงงาน ด้านตลาดรังไหม ผมบอกพวกเราได้เลยว่าตลาดรังไหมดีมากๆครับ 10 ปีที่แล้วจุลไหมไทยซื้อรังไหมอยู่กิโลกรัมละ 84 บาท ตอนนี้ซื้อกิโลกรัมละ 250 เท่ากับขึ้นมาถึง 3 เท่าด้วยกัน และไม่ได้ขึ้นมาแบบขึ้นขึ้นลงลงนะครับ ขึ้นมาแบบมีความมั่นคง ขึ้นมาแบบสม่ำเสมอ ดังนั้นจุลไหมไทยค่อนข้างมั่นใจครับ ว่าราคานี้จะอยู่ไปได้อีกนาน และน่าจะปรับขึ้นได้อีกในอนาคต ด้านปริมาณรังไหมเข้าโรงงานของจุล มีเกษตรกรบางคนนะครับ ที่กลัวว่าถ้าเกษตรกรเลี้ยงไหมกันเยอะๆแล้วรังไหมจะล้นโรงงาน เส้นไหมจะล้นตลาดทำให้ราคารังไหมตกต่ำอันนี้เป็นความเข้าใจผิด เพราะจุลไหมไทยมีเป้าหมายรังไหม 5,000 ตัน ดังนั้นจุลจึงได้เตรียมเครื่องจักร เตรียมแรงงาน และเตรียมตลาดไว้รองรับรังไหมของเกษตรกรที่จะเติบโตในอนาคตไว้แล้วครับ เท่ากับว่าจุลไหมไทยยังสามารถรองรับเกษตรกรรายใหม่ที่จะเกิดขึ้นอีกได้ไม่ต่ำกว่า 10,000 ราย นอกจากนั้นผมอยากจะบอกพวกเรานะครับว่ายิ่งพวกเราช่วยกันผลิตรังไหมเข้าโรงงานของจุลได้มากเท่าไหร่ ยิ่งจะช่วยจุลประหยัดต้นทุนได้มากเท่านั้น เพราะต้นทุนส่วนหนึ่งเป็นต้นทุนคงที่ครับ ต้นทุนคงที่เนี่ยไม่ว่าจะผลิตมากหรือผลิตน้อยก็จ่ายเท่าเดิม แต่พอผลิตได้มากขึ้น ต่อกิโลมันจะถูกลง และเมื่อจุลต้นทุนถูกลง กำไรก็มากขึ้น และเมื่อมีกำไรมากขึ้น ก็จะมีเงินมาช่วยขึ้นราคารังไหมพวกเราได้ ดังนั้นถ้าเกษตรกรอยากให้ราคา 250 บาทนี้อยู่ไปนานๆ และปรับขึ้นไปอีกในอนาคต พวกเราต้องช่วยกันผลิตรังไหมเข้าโรงงานกันเยอะๆ รวมถึงชวนเพื่อนๆมาเลี้ยงไหมกันด้วยครับ คำถามข้อที่ 2 อาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม สู้อาชีพเกษตรอื่นได้หรือไม่ ผมคิดว่าการเกษตรแต่ละอย่างล้วนมีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกัน เราคงจะหาอาชีพไหนที่ดีพร้อมไปซะทุกอย่างคงจะไม่ได้ และผมคิดว่าในปัจจุบันนี้เป็นเรื่องค่อนข้างปกตินะครับ ที่เกษตรกรหนึ่งรายเนี่ยจะประกอบอาชีพเกษตรหลายๆอย่าง แต่ยังไงก็ตามนะครับ ผมจะลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเมื่อเทียบกับอาชีพเกษตรอื่นในแต่ละด้านแล้วเนี่ย มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไง เรามาลองรับฟังกันดูนะครับ ด้านรายได้ ปลูกหม่อนเลี้ยงไหม 1 ไร่จะมีรายได้อยู่ประมาณ 15,000 บาทถึง 50,000 บาทต่อไร่ต่อปี ขึ้นอยู่กับว่ามีแหล่งน้ำไหม ฝีมือการเลี้ยงเป็นยังไง และการบริหารจัดการเป็นยังไง ส่วนอาชีพเกษตรอื่น เช่น อ้อย หรือมันสำปะหลัง รายได้ต่อไร่ต่อปีน่าจะอยู่ที่ 10,000 ถึง 20,000 บาท ดังนั้นสรุปได้ว่าถ้าเป็นเกษตรกรธรรมดาไม่มีแหล่งน้ำ ทำอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมก็จะมีรายได้สูงกว่าอาชีพอื่นเล็กน้อย แต่ถ้ามีแหล่งน้ำ มีฝีมือ มีการจัดการ รายได้จะสูงกว่าอาชีพอื่นค่อนข้างเยอะครับ แต่ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของค่าใช้จ่ายและกำไรที่เหลือ อย่างที่พวกเรารู้นะครับ อาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ต้นทุนค่าพันธุ์ ค่าปุ๋ย ค่ายา ค่อนข้างต่ำครับ อยู่ที่ประมาณ 20-30% ของรายได้เท่านั้นเอง ในขณะที่พืชอื่น ต้นทุนตรงนี้อยู่ที่ 30-60% ของรายได้ ข้อมูลนี้ผมได้มาจากเกษตรกรชื่อประคองอิ่มเกิด อยู่ที่อำเภอแก้งคอจังหวัดชัยภูมิ พี่ประคองคนนี้มีพื้นที่ทั้งหมดประมาณ 18 ไร่ครับ สมัยก่อนปลูกอ้อยทั้งหมด แต่ปัจจุบัน ได้เอาพื้นที่ 8 ไร่มาทำเป็นสวนหม่อนเพื่อเลี้ยงไหม และอีก 10 ไร่ยังคงทำอ้อยอยู่ พี่ประคองเขาเล่าให้ฟังครับว่าตอนที่ตัดสินใจไถอ้อยมาปลูกหม่อน มีแต่คนถามว่าแกบ้าหรือเปล่า เพราะอ้อยก็ราคาดี แต่พี่เขาบอกว่าเขาชอบอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ตรงที่มีรายได้เป็นรายเดือน เงินทองไม่ขาดมือ ปีที่แล้วพื้นที่ 10 ไร่ของอ้อยสามารถทำเงินได้ 150,000 บาท หลังจากหักหนี้แล้วเหลือกำไรอยู่ที่ 50,000 บาท นะอันนี้เป็นอ้อยตอนแรกนะครับนะก็รายได้ค่าใช้จ่ายค่อนข้างเยอะนิดหนึ่งนะครับ ในขณะที่ไหม 8 ไร่ ทำเงินได้ 249,509 บาท ตีกลมๆคือ 250,000 บาท และหักหนี้แล้วเหลือเงิน 199,989 บาท ถ้าตีกลมๆก็คือ 200,000 บาท นะครับ นะเพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบเป็น พื้นที่ต่อ 1 ไร่เท่ากันนะครับอ้อยจะทำเงิน 15,000 บาท และเหลือเงินเป็นกำไรอยู่ที่ 5,000 บาท ในขณะที่ไหม จะทำเงินไร่ละ 31,000 บาท และเหลือเป็นกำไรอยู่ที่ 25,000 บาท จะเห็นได้ว่า แม้เปรียบเทียบราคาอ้อยตอนนี้ที่ค่อนข้างดี ไหมก็ยังมีรายได้ที่ดีกว่าและมีกำไรที่สูงกว่ามาก และขอย้ำอีกทีนึงนะครับว่า ข้อมูลนี้เป็นข้อมูลเมื่อปีที่แล้ว ตอนนี้เรากำลังจะมีการปรับขึ้นราคารังไหมครั้งใหญ่ ซึ่งจะทำให้ไหมยิ่งชนะพืชอื่นเข้าไปอีกครับถ้าเราจะมองด้านสุขภาพและสิ่งแวดล้อม ไหมก็ถือว่าโดดเด่นมากๆครับ เพราะอย่างที่เราทราบกันอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ไม่สามารถใช้สารเคมีที่เป็นอันตรายได้ ดังนั้นคนเลี้ยงไหมจึงมักมีสุขภาพแข็งแรงและครอบครัวที่อบอุ่นด้านที่เกษตรกรอาจจะไม่ค่อยชอบกันเกี่ยวกับอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมก็คือ การปลูกหม่อนเลี้ยงไหมเป็นงานละเอียดและเป็นงานที่ต้องทำต่อเนื่อง แต่ผมมองว่า งานไหมเป็นงานที่ไม่หนัก คนในครอบครัวทั้งพ่อเฒ่าแม่แก่ลูกเด็กเล็กแดงสามารถช่วยกันได้ ดังนั้นครอบครัวที่เลี้ยงไหมจึงมักจะมีความอบอุ่น และเนื่องจากงานเหล่านี้เราทำได้เอง นี่จึงเป็นเหตุผลสำคัญครับที่ เลี้ยงไหมแล้วเหลือกำไรเยอะ ต่างจากอาชีพอื่นที่มีหลายๆงาน ที่เราทำเองไม่ได้ต้องจ้างคนอื่น ทำให้เหลือกำไรน้อยกล่าวโดยสรุปแล้วอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมถึงแม้จะไม่ได้สมบูรณ์แบบดีไปซะทุกอย่าง แต่ก็มีข้อดีหลายๆอย่างเช่น รายได้ดี ต้นทุนต่ำทำให้เหลือกำไรเยอะ ห่างไกลจากสารเคมี ครอบครัวอบอุ่น ดังนั้นผมจึงขอฝากพวกเราไปถึงเพื่อนเกษตรกรที่กำลังสนใจอาชีพนี้อยู่ ให้เข้ามาเลี้ยงไหมด้วยกัน ยิ่งตอนนี้มีโครงการกองทัพมด เกษตรกรสามารถเข้ามาเลี้ยงไหมได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมมากครับ ผมขอขอบคุณพวกเราทุกๆคนมากนะครับ ที่เสียสละเวลามาร่วมประชุมส่งเสริมสัญจรในวันนี้ ขอบคุณที่มีความรักในอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมตลอดมา หากพวกเรามีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะ สามารถพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ส่งเสริมได้เลยนะครับ หรือถ้าภายหลังมีข้อสงสัยหรือข้อเสนอแนะ ก็สามารถผ่านมาทางช่องทางออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็น Facebook Group เกษตรกรจุลไหมไทย หรือ Line OA ส่งเสริมจุลไหมไทยได้เลยครับ ผมขอยืนยันกับพวกเรานะครับ ว่านี่คือยุคทองของอาชีพปลูกหม่อนเลี้ยงไหมอย่างแท้จริง และถ้าพวกเราต้องการให้ยุคทองนี้อยู่ไปนานๆ และเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พวกเราต้องช่วยกันผลิตรังไหมให้จุลไหมไทยมากขึ้นไปอีกนะครับ จุลไหมไทยหัวใจคือเกษตรกร สวัสดีครับ